สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าไปฟังคลิปนะครับ อย่าลืมสแกนเข้า MBTI Community นะครับ วันนี้เป็นมาถึงคิว INTP บ้างนะครับ สภาวะติด Grip ของ INTP เนี่ยที่จะส่งผลต่อกระบวนการความคิดนะครับ แล้วก็กระบวนการนึกคิด นะครับ จะส่งผลหลักๆเลยก็คือการวิเคราะห์ที่เฉียบแหลม แล้วก็ ค่อนข้างชัดเจนในตัวตนของเขา ในการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างที่จะ professional อะฮะในการวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ในชีวิตการงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาชอบเป็นคนที่ชอบใช้ความคิดในการวิเคราะห์นะครับไอ้เรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย นะครับการมองสิ่งต่างๆ หรือ การหาทฤษฎีมองภาพรวมต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปช่วยลดทอนเรื่องกระบวนการความคิดนะครับการที่เราติด Grip เนี่ยมันก็จะไปลดทอนในสิ่งต่างๆ พวกนี้นะครับไอ้เรื่องทฤษฎีก็อาจจะลดลงนะครับเรื่องเป็นเหตุเป็นผลก็อาจจะ ถูกความเครียดไปกดดันนะครับถูกสภาวะการคิดมากไปกดดันทำให้มองภาพรวมเนี่ยได้ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าเดิมนะครับจาก 1080p ก็อาจจะเหลือประมาณสัก 720p นะครับไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย มันจะไปลดทอนในส่วนตรงนี้นะครับไอ้เรื่องการใช้เหตุผลเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับปกติแล้วเราต้องเป็นเหตุเป็นผลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องออกมาจากความคิดเพราะเป็น thinker นะครับ thinker master thinker เลยนะครับเทพเจ้าแห่งการคิดนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย ความคิดก็มีอยู่ครับไอ้เรื่องอาการตอนติด Grip นะครับความคิดก็ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เฉียบแหลมเหมือนเดิมนะครับมันส่งผลกระทบหลักๆก็คือเชิงความคิดนะครับเชิงความรู้สึกนึกคิดนะครับต่างๆมากมายตรงนี้ นะครับมีผลต่อกระบวนการคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับปกติเราจะคิดเป็นทฤษฎีใช่ไหมครับ ตกผนึกทฤษฎีเนี่ยคือเราคาดเดาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้มันคิดให้มันเป็นเรื่องของความจริงก็คือเอาสิ่งนู้นสิ่งนี้มาประกอบกันนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยฟังก์ชันที่ว่าทฤษฎีขึ้นมาแล้วแต่ เชิงประกอบให้มัน อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะลดลงนะครับไอ้เชิงประสิทธิภาพอะครับมันลดลงนะครับเมื่อเรามีทฤษฎีแล้วเนี่ยก็คือ INTP เป็นคนทฤษฎีนำเป็นหลักนะครับใช้วิเคราะห์ใช้เหตุใช้ผลนะครับแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็น Master Thinker เลย นะครับก็คือ พี่ใหญ่แห่งวงการการคิด นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันก็จะลดลงนะครับไอ้เรื่องมองการวิสัยทัศน์เรื่องการใช้ตรรกะเรื่องทฤษฎีที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับคือวิธีการแก้ไขเนี่ย ก็ง่ายๆมากอยู่กับตัวเองนะครับทบทวนตัวเองแล้วก็ พยายามที่จะฝึกปรือทักษะตรงนี้ไว้เยอะๆนะครับ คืออยู่กับตัวเองให้มันคลายเครียดนะครับออกไป เข้าห้องสมุดออกไปคาเฟ่ไปนั่งเงียบๆสงบๆนะครับแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆทำอะไรก็ตามแต่ที่ชอบให้มากๆแล้ว อาการ Grip เนี่ยมันจะหายไปแล้วเราก็จะกลับมาเป็นปกติกลับมาเป็นคนที่เฉียบแหลมเฉียบคมเหมือนเดิมในเรื่องความคิดเรื่องทฤษฎีกลับมาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนเดิมนะครับกลับเป็นคนที่ มีภาพวิสัยทัศน์กว้างเหมือนเดิม วิธีแก้ไขก็มีดังนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไปฮะอาการติด Grip มันเกิดได้กับทุกคนนะครับมันเกิดได้บางทีไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรก็ได้แค่สับสนในตัวเองอะฮะว่าฉันเป็นอะไรไปบางทีฉันช้าไปคือ อย่างที่ผมบอกไปนะครับคือคนเรามันก็มีหลุดมีหน่วงกันบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันแก้ไขอะไรกันไม่ได้เลยอยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขมันไหม นะครับก็สู้ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมันลดลงหมดนะฮะเรื่องวิเคราะห์เรื่องเชิงเหตุผลเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่ทฤษฎีที่เราเคยคิดที่เราเคยทำโดยสมองของเราที่มันไปได้ไกลนะฮะ ก็อาจจะช้าๆนิดนึงนะครับช่วงนี้ ก็สู้ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่